กำไรขาดทุนเป็นเรื่องที่ออกบ่อยๆนะ มาดูกันว่าแนวนี้เป็นยังไงนะอ่ะเดี๋ยวพี่จะปูพื้นฐานอย่างแม่นยำเลยนะ ตัวนี้มาเลยนะ มาโอเคมา อย่างแรกคืออย่างแรกก็คืออย่างนี้เวลาเราเจอโจทย์เรื่องของการซื้อขายกำไรขาดทุนอย่างเงี้ย สิ่งที่เราต้องรู้คือว่าต้องดูก่อนว่าโจทย์เขาถามอะไรหนึ่งคือถามราคาขายหรือกำไรหรือขาดทุนเงี้ย ซึ่งเราต้องดูก่อนเลยว่ามันหาอะไรบ้าง แล้วก็พี่จะมีการสรุปสูตรให้อย่างเช่น สมมติว่าเขาต้องการหากำไรอ่านี่นะ เขาต้องการหากำไร ให้น้องเอากำไรส่วนร้อยคูณกับต้นทุนนี้ได้นั่นเอง หรือว่าเป็นจากที่ว่าเขาซื้อมาเท่าไหร่ในตอนนั้นอ่ะหรือถ้าเป็นเรื่องของการขาดทุนอย่างเงี้ย ขาดทุนจะเท่ากับเอาขาดทุนส่วนร้อยคูณด้วยทุนจริงนั่นเอง ก็คือประมาณนี้ ซึ่งการขาดทุนนี้คือจะเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กำไรด้วยนะตรงเนี้ย คือเขาได้เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาใช่ไหม ให้น้องเขียนเป็นแบบเนี้ยแบบนี้ออกมาเลยในการคิด ต่อไปถ้าเขาถามว่าขายจริงเท่าไหร่ ขายจริงคือก่อนหน้านี้อาจจะถูกลบลบราคาหรือเพิ่มราคามาเงี้ย ให้น้องเอาเปอร์เซ็นต์ราคาขายนี่น้องเน้นตรงนี้นะไอเนี้ยเจอบ่อยน้อง ราคาขายที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ คูณร้อยหรือส่วนร้อยส่วนร้อยนะ และคูณทุนจริงอ่ะนี่เป็นนี้เลยนะ ต่อไปการหาต้นทุนดอกสอง สาม สามดอกเลยไอเนี่ยเป็นพื้นฐานเลยตรงนี้ที่เจอบ่อยมากๆ เวลาการหาแนวเนี้ยจะเจอบ่อยนั่นเอง ทุนจริงเท่ากับอะไร ให้น้องจำเลยว่า ทุนจริงเท่ากับก็คือให้เอาหนึ่งร้อยนี่นะ ส่วนด้วยเปอร์เซ็นต์ขาย เปอร์เซ็นต์ขายคือราคาขายนั่นนั่นเองนะ เปอร์เซ็นต์ราคาขายแล้วก็คูณขายไปนั่นเองก็เป็นยังไงนั่นเอง คือขายที่นี่คือให้น้องเติมไปว่าราคาขายนั่นเองนะ ตรงนี้ก็คือเอาราคาขายคูณร้อยส่วนด้วยเปอร์เซ็นต์ราคาขายนั่นเอง ต่อไปกำไรเปอร์เซ็นต์กำไร ยังไง เวลาหาเปอร์เซ็นต์ต่างๆเลยเนี่ยง่ายๆเลยเทคนิคในการหาเปอร์เซ็นต์คือพูดเรื่องอะไร ก็คือเอาตัวนั้นเป็นตัวตั้งต้น ส่วนด้วยทุนหรือทั้งหมดนั่นเอง ทั้งหมดในนี้คืออาจจะมีแรกเริ่มเดิมทีนั้น อย่างเช่น มีเงินอยู่กี่บาทอะไรแบบนี้เออให้น้องเอากำไรจริงส่วนด้วยทุนจริง ส่วนด้วยทั้งหมดและคูณร้อยออกมานั่นเอง ส่วนเปอร์เซ็นต์ขาดทุนก็เหมือนกันเลยเนาะถ้าเราพูดถึงขาดทุนก็ต้องส่วนด้วย ทุนจริงแล้วก็ตัวเศษคือจะเป็นขาดทุนนั่นเอง ส่วนด้วยทุนจริงนั่นเอง ทุนจริงตรงนี้คือทั้งหมดเลยนะ ตามนี้เลยนะ และคูณร้อยออกมาเอง อันนี้คือเป็นแนวคิดในส่วนของ part นี้นั่นเองนะ และยังมี part ในส่วนของกำไรขาดทุนแล้วก็มี part ในส่วนของลดราคา ลดราคาความจริงน้องก็มองเหมือนมันขาดทุนก็ได้ แต่ว่าการลดราคาคืออาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ในการซื้อซื้อขายสินค้าถูกต้องปะเออลดราคาไปดูกันนะอย่างนี้อย่างเช่นลดราคาที่เป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ก็คือเอาลดราคาที่เป็นเปอร์เซ็นต์นั้นคูณร้อย คูณด้วยกับราคาที่ติดไว้ราคาที่ติดไว้คือติดไว้เท่าไหร่หนึ่งร้อย หนึ่งพัน แล้วก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยก็คูณยี่สิบส่วนร้อยไปแต่พี่ว่าแนะนำนะเราไม่ต้องคิดแนวนี้หรอกเราสามารถข้ามช็อตมาที่ในส่วนของตรงนี้ได้เนี่ยเรื่องของทุนจริงหรือว่าขายจริงจะดูง่ายกว่าพี่เน้นเรื่องของการขายจริงไปเลยแล้วเราข้ามช็อตไปเลยเพราะว่าจะง่ายกว่าในการคิดเลขอ่ะต่อถ้าสมมติว่าเขาพูดถึงการขายจริงหรือราคาขายจริงๆอ่ะเท่าไหร่หลังจากที่สมมติว่าเขาได้ลดราคามาเปอร์เซ็นต์ลดราคาขายออกมาเนี่ย ไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะแต่น้องหามาว่าโอเคเปอร์เซ็นต์ลดราคาขายอ่ะเท่านี้อ่ะฉะนั้นแล้วถ้าน้องต้องการหาราคาขายจริงก็คือเอาเปอร์เซ็นต์ราคาขายส่วนร้อยและคูณราคาที่ติดไว้อ่ะเอาวันนี้ฟังดูช่วงแรกจะงงหน่อยนะว่ามันคืออะไรบ้างเดี๋ยวพี่จะสรุปก่อนนะว่าภาพรวมคือไงเวลาทำจริงๆมันจะเร็วมากเลยนะช้าๆหน่อยจะอย่างนี้จะดูดีก่อนนะ คือเวลาทำจะเร็วเดี๋ยวก็พี่จะช้าๆก่อนว่าเออทำไงบ้างนะตรงนี้อ่ะต่อไปถ้าเราต้องการหาราคาดั้งเดิมหรือราคาที่ติดไว้นั่นเองก็คือราคาเดิมนะ ก็คือจะเท่ากับเอาหนึ่งร้อยอ่ะราคาเดิมนะขออภัยราคาเดิมนะก็คือราคาเดิมก็คือจะเป็นหนึ่งร้อยคูณกับราคาขายในตอนนั้นส่วนด้วยเปอร์เซ็นต์ขายเปอร์เซ็นต์ขายคือเปอร์เซ็นต์ราคาขายนั่นแหละอันเดียวกันนั่นเองนะ ตามนี้เลยนะโอเคเนาะแล้วก็ลดราคากี่เปอร์เซ็นต์อ่าก็คือเอาสิ่งที่สนใจก็คือเป็นตัวตั้งก็คือราคาในส่วนที่เราจะลดไป หารด้วยราคาที่ติดไว้คือแรกเริ่มเดิมทีเท่าไหร่แล้วก็คูณร้อยเองอ่านี่คือสรุปเรื่องของสูตรในการแก้ไขปัญหาว่าเราต้องหาอย่างไรบ้างประมาณนี้อ่ะมาดูแนวโจทย์กันว่ามาทำไงมาดูกันอย่างแรกคืออย่างเช่นพี่บอกว่าอ่ะพี่ซื้อสินค้ามาสองร้อยสิบบาทอย่างเงี้ยขายได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอย่างนี้ทำไงทีนี้วิธีการทำบางคนจะเขียนเป็นสองขั้นตอนใช่ไหมแต่เราไม่ต้องทำขนาดนั้นให้พี่ พี่จะให้เรามองอย่างนี้คือเป็นสองร้อยสิบอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เขาต้องการราคาขายไหมน้องหาเปอร์เซ็นต์ราคาขายมาเลยซึ่งแน่นอนว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะเราต้องมองเป็นเต็มร้อยใช่ไหมเต็มร้อยก็ได้ว่าก็คือจะต้องเอาหนึ่งร้อยและน้องต้องการกำไรไหมก็ต้องบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไงก็คือบวกยี่สิบถูกป่ะเออจะได้กับราคาขายอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเสร็จแล้วถูกป่ะเสร็จแล้วก็คือร้อย ร้อยยี่สิบตรงเนี้ยมาคูณและส่วนร้อยออกมาถูกไหมตามที่พี่บอกไปเมื่อกี้เอา มาคิดเลขก็จบแล้วตรงนี้ตัดกันชั่ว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 นะใช่แล้วคิดออกมาได้เท่าไหร่ยี่สิบห้าคูณสิบสองได้อยู่ที่สามร้อยนั่นเองเห็นไหมจบแล้วนะง่ายๆไหมโอเคป่ะประมาณนี้ต่อไปต่อแล้วถ้าบอกว่าเออเนี่ยผ้าห่มเล่มหนึ่งเนี่ยราคาอยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำอย่างไร ซึ่งก็แปลว่าน้องก็ได้ว่าโอเค เราต้องหาเปอร์เซ็นต์ราคาขายออกมาก่อนนะซึ่งราคาขายคือก็ต้องเอาอะไรแน่นอนว่าต้นทุนคือร้อยหนึ่งน้องต้องเอาหนึ่งร้อยลบยี่สิบห้าเพราะว่าน้องขาดทุนไงน้องมีทุนอยู่ร้อยหนึ่งลบต้องลบลบยี่สิบห้ามาจะได้ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกปะจากนั้นคือน้องเอาราคาที่ซื้อมาอยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทคูณกับเปอร์เซ็นต์ราคาขายไปเลยเปอร์เซ็นต์ราคาขายคือเจ็ดสิบห้าส่วนร้อยเนี่ยเห็นไหมคิดออกมาน้องตัดเลยชุบชุบออกมาแล้วก็เอาแม่ห้าตัดเนาะห้า สอง สิบ ห้า หนึ่ง ห้า ใช่ไหมแล้วก็ห้า ห้านั่นเองก็คือได้ตรงนี้ออกมาจากแล้วเอาสองตัดตัวนี้ต่อเลยนะสองตัวนี้ได้เท่าไหร่สิบสองออกมาเห็นไหมเสร็จแล้วสิบสองคูณสิบห้าได้เท่าไหร่สิบสอง สิบห้าคูณอยู่ที่ติ๊กต่อเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็คือถ้าเราไม่แม่นก็คิดคิดอย่างนี้ก็ได้อ่ะสองเลขมาอย่างนี้ก็ได้เนาะห้าสองสิบถูกไหมแล้วก็ได้เท่าไหร่สามเนาะ ใส่ศูนย์ถูกไหมอย่างนี้อ่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเองนะก็เขียนเลยคือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทอ่าสำหรับราคาขายในส่วนของผ้าห่มตัวนี้ต่อไปถ้าเราต้องการต้นทุนนะเออต้นทุนทำอย่างไร ฉะนั้นแล้วสูตรทุนคืออะไรอ่ะทบทวนอีกครั้งคือทุนเท่ากับ ราคาขาย ราคาขายใช่ไหมคูณร้อย หารด้วยเปอร์เซ็นต์ราคาขายนั่นเองน้องก็ได้แบบนี้ออกมาอ่าทีนี้น้องต้องการหาในส่วนของทุนราคาขายที่แปดร้อยสิบใช่ไหมนี่ไงแปดร้อยสิบ คูณร้อยหารด้วยเปอร์เซ็นต์ราคาขายเปอร์เซ็นต์ราคาขายที่เท่าไหร่ขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเปอร์เซ็นต์ราคาขายอยู่ที่ เท่าไหร่เอาหนึ่งร้อยลบสิบนั่นเองคิดออกมาเลยเท่ากับ กี่เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมแต่ลองเอาเก้าสิบมาส่วนส่วนตรงนี้แต่ไม่ต้องเขียนส่วนร้อยเพิ่มเติมนะอ่าน้องก็ตัดไปจึ๊บจึ๊บออกมาเก้าเก้าแปดเอ็ดอ่าเห็นไหมเก้าคูณกับ ร้อยได้ทั้งหมดเก้าร้อยเองฉะนั้นทุนอยู่ที่เก้าร้อยบาทเองเห็นไหมนี่คือเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะเจอบ่อยสำหรับแนวโจทย์ที่จะเป็นแนวสอบเข้านั่นเองนะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะตรงนี้นะโอเคอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะส่วนเอกสารนะแจกฟรีนะทักมาที่เพจ J&B Tutor นะพี่จะแจกฟรีนะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเลยแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ กดติดถูกใจในส่วนโพสต์ต่างๆแล้วก็เพจ J&B Tutor นะตรงนี้พี่ทิ้งไว้ตรงนี้นะอ่ะสามารถกดถูกใจแล้วก็มารับเอกสารได้ฟรีเลยนะส่วนสำหรับน้องๆที่ต้องการคอร์สต้องการเรียนคอร์สออนไลน์กับพี่นะต้องการเสริมแนวโจทย์ที่มีความยากกว่านี้แล้วก็ hardcore กว่านี้นะนี่เลยนะพี่มีคอร์สออนไลน์นะก็คือจะมีเพจ J&B Tutor แล้วก็ inbox มาได้ในส่วนของ J&B Tutor หรือ Line J B Tutor หนึ่งเก้าหนึ่งนะถ้าสมมติว่าเอ้ยเรียนตรงนี้เอ้ยพี่ไม่เข้าใจเลยทักมาถามได้เหมือนกันนะสำหรับตรงนี้นะตรงนี้นะโอเคเนาะอ่ะโอเคนะเจอใหม่คลิปหน้าโอเคครับโอเคบ๊ายบาย